ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ หนึ่งรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียน เพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรม ประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรม ศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัย กฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียง เลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไร ให้ส่วนรวม